เย็บไข่
ตะไคร้นะคะ
ได้ รวยได้ โอ้โหแสดงว่าไอ้เอาให้ มึงว่าไงอ่ะ
ใบมะกรูดนะคะ
โอ้โห ไม่ไหว
มีหนามด้วย ระวังด้วยนะคะ มันแทงมือ กุ้งต้มเค็มไงคะลูก ยังไม่เสร็จเลย อ่า นี่ใบมะกรูดนะคะ ส่วนนี่ก็จะเป็นกุ้งนะคะ
แม่
กุ้งค่ะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีตะไคร้ ใบมะกรูด มีกุ้ง มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีน้ำปลานะคะ จะมาเริ่มทำกันเลย อ่า ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปหนึ่งแก้ว
เริ่ม error แล้ว
น้ำสะอาดหนึ่งแก้วนะคะ
ไม่เป็นอะไร
เมื่อน้ำเริ่มเดือด ใส่น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่ง สอง
เฮ้ยเสียงขึ้นมาขึ้นมาว่ะ
สามช้อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้แห้ง อืม เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายนะคะ น้ำตาลละลายแล้ว ใส่ใบมะกรูดตะไคร้ลงไปเลยจ้า
ไปด้วยครับไปด้วย
จริงๆมันต้องเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ แต่ที่บ้านไม่มี ตอนนี้ฝนตกก็ไม่ได้ออกไปซื้อนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายแทนแล้วกัน อ่ะ รอให้เดือดนะคะ เมื่อเริ่มเดือดนะคะ ใส่น้ำปลาเลยจ้า สามช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะนะจ๊ะ วิธีการทำก็สูตรใครสูตรมันนะคะ อันนี้เป็นสูตรของนาเนาะ ผสมกับสูตรของคุณแม่สามีนะคะ สวัสดีค่ะแม่นาเองนะคะ ระหว่างรอให้น้ำมันเดือดนะคะ แม่นาก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ เป็นแม่นานะคะ มีลูกชายสองคนนะคะ ตอนนี้ธุรกิจของนาทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเสื้อกล้ามเด็กชายนะคะ แล้วก็อาหารพื้นบ้านนะคะ เป็นอาหารแบบปลาส้ม ปลาร้า ปลาจ่อม กุ้งจ่อม แหนม อะไรอย่างนี้นะคะ สามารถอุดหนุนได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นตู้กาแฟหยอดเหรียญนะคะ ใครอยากมีแฟรนไชส์ตู้กาแฟหยอดเหรียญสามารถทักแม่นาได้นะคะ แล้วก็ล่าสุดนี้แม่นาก็ได้เข้าไปสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่ออนไลน์กับมังกรฟ้านะคะ ใครอยากได้ลอตเตอรี่สามารถฝากแม่นาซื้อได้นะคะ หรือจะเข้าไปสั่งซื้อเองก็ได้ เดี๋ยวแม่นาขออนุญาตฝากลิงก์ไว้ที่ใต้โพสต์นี้นะคะ ลูกชายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กุ้งกันนะคะ นี่จ้ากุ้ง
ตอนที่กูไปอ่ะตอนกูสปินแบบหัวสตอนที่กูบินตอนที่กูสปินไปมันสปินแบบสปินจริงๆอ่ะ
ใส่ลงไปเลย
อ่ะใครวางไข่
ใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็เริ่มคนได้เลยนะคะ นี่
แมวจำได้ไหม แม่งเจไอ้หน้าไอ้มอนอยู่ไหน ที่ไอ้มอนมันมีอีกหน้านึงด้วยกูเคยทำอ่ะ ไอเอาแค่นี้
กุ้งแดงแล้วนะคะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะงวดดีนะคะ
ลอยใต้ลอยใบไม้ไป
ก็คนแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะงวดดีนะคะ
ไม้เป็นไง ไม้เตี้ยเลย
คนเราทุกคนมีความโชคดีเป็นของตัวเองนะคะ แม่นาโชคดีมากๆที่ได้ สามีคนนี้เป็นสามีนะคะ เขาดูแลครอบครัวดีมาก ดีทุกอย่าง ดูแลเราดีมาก ดูแลลูกเราดีมาก
แย่
ต้องขอบคุณเขาจริงๆที่เขารักและดูแลเราพ่อแม่ลูกดีมากๆเลย ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่ณาด้วยนะคะ งั้นแม่ณาขออนุญาตเล่าประวัติตัวเองให้ฟังนิดนึงเนาะ แม่ณาเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เข้ากรุงเทพมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี ทำงานที่แรก คือ เอ่อ โรงงานเจียเพชรนะคะ เจียเพชรเจียพลอยนะคะ ก็อยู่ได้แค่สองเดือน ไม่ถึงสองเดือน แค่เดือนกว่าๆนะคะ ก็รู้สึกว่าเงินที่ได้เนี่ยมันไม่เพียงพอนะคะ ที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่เราอยู่กรุงเทพเองก็ดี หรือว่าจะส่งให้พ่อแม่เราเองก็ดี มันไม่พอส่ง เราก็เลย เริ่มพูดคุยกับคนอื่นๆว่าเราสามารถทำงานอย่างอื่นได้ไหมที่จะมีเงินเยอะกว่านี้ เราก็ได้ไปทำงานโรงแรมนะคะ เป็น Room Attendant นะคะ หรือแม่บ้านทำความสะอาดห้องพัก แล้วก็เตรียมห้องพักให้ลูกค้าเข้ามาพักนั่นเองนะคะ ก็ทำได้หนึ่งปีก็หมดสัญญาจ้างนะคะ ก็ไปเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแม่บ้าน อยู่ที่ตึกสีลมเก่านะคะ โรบินสันสีลมเก่า แล้วก็ออกมารับจ็อบเป็นของตัวเอง ทำงานบ้านให้กับคุณหมอ ทำงานบ้านให้กับชาวต่างชาตินะคะ ก็เกือบจะได้สามีเป็นฝรั่งแล้วแหละ เพราะว่านายจ้างเขาแนะนำให้นะคะ เป็นเพื่อนของเขาเอง เขาเกษียณแล้วนะคะ เขาอยากได้ภรรยาเป็นคนไทย เพราะคนไทยน่ารัก เขาบอกอย่างนี้ แต่นาก็ไม่ตัดสินใจไปนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็เริ่มคุยกับสามีของนานะคะ นาก็เลยตัดสินใจที่จะคบกับสามีของนานะคะ โดยที่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีสามีต่างชาตินะคะ หลังจากคบกันมาก็ ชีวิตก็ดีขึ้นนะคะ พอเราตกลงปรงใจกันนะ ชีวิตของเราก็เริ่มดีขึ้นมากนะคะ เพราะว่าก็เริ่มซื้อที่ดินเป็นของตัวเอง เริ่มสร้างบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็มีลูกชายเป็นของตัวเองนะคะ ทำมาหาเก็บส่งเสียลูกนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การทำงานประจำมันก็ดีแหละเนาะ แต่มันก็น่าเบื่อค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นอิสระเนาะ โดนนายจ้างเอาเปรียบอีกต่างหาก
อันนี้มันอร่อยอร่อย แต่มันเด็กเลยกินเอาคนเดียว
ใกล้แล้ว เริ่มงวดแล้วค่ะ ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ชีวิตเราเรากำหนดเองได้เนาะ สู้ๆค่ะ สักวันหนึ่งชีวิตที่ดีที่เราวาดหวังเอาไว้ มันจะเป็นจริงนะคะ ให้เรานึกถึงแต่เรื่องดีๆ พูดถึงแต่เรื่องดีๆนะคะ เรื่องไหนที่เราไม่ชอบ เราไม่อยากได้ เราอย่าไปพูด อย่าไปนึก อย่าไปคิดถึงมันมากค่ะ พูดสิ่งดี สิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ อืม ฝากกดติดตามให้แม่ณาด้วยนะคะ เดือดปุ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 ด เริ่มเดือดแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ณาด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะ
ไม่ไม่มีอะไรพวกมึงไปเด็ก
อุดหนุนสินค้าของแม่ณาได้นะคะ ปลาส้มเอ้ย ปลาส้มปลาร้า แจ่วบองนะคะ เสื้อกล้ามเด็กชาย
เฮ้ย
แล้วก็ลอตเตอรี่ออนไลน์มังกรฟ้าจ้า เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คั่นเวลานิดหน่อย ในการเฉาะแอปเปิล
อ๋อถ้าถ้าเราวางใส่บล็อกอ่ะ มันมันจะไม่เกิดที่อะไรขึ้นเลยใช่ไหม ส่วนอันนี้เว้ยน้ำยา น้ำยาใต้ดินแกน นี่คือน้ำยา เฮ้ยเราหลงรักคนนี้เหลือเกิน แล้วพอเราเอาทุกอย่าง
แห้งแล้วจ้า น้ำแห้งแล้ว อีกสักพักหนึ่งก็จะได้ที่แล้วจ้ะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอาหนึ่งมันก็วางสายเลยเหี้ยแม่งไม่กลัว
ดีจ้า
ทั้งวัน
เรียบร้อย กุ้งต้มเค็มจ้า กุ้งต้มเค็มนะจ๊ะ หอม ลองชิมกันหน่อย เสร็จแล้ว
เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ที่มันไม่เล่นหนังเลยใช่ไหม
อื ม อร่อยมาก หวานเค็ม ไม่ได้เค็มมากนะ หวานเค็มอร่อยมาก
ไอ้หาคลิปไปเลย
อื
เพราะมันไม่ทำเหี้ยอะไร
ม อร่อยมาก
ว้าวเซิร์ฟเต็ม